สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือช่องบันทึกชาวสยาม วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องคาถาอภิญญา คำว่าอภิญญาแปลว่ารู้ยิ่ง มาจากคำว่าอภิ แปลว่ายิ่งกว่า กับคำว่าอัญญา แปลว่ารู้ คำว่าอภิญญานั้นเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติทั้งหลายต้องการเป็นอย่างยิ่ง อย่าไปดูคนอื่นเลย ตัวอาตมานี่แหละ ปฏิบัติภาวนามาเพราะต้องการฤทธิ์อภิญญา หาได้เริ่มเพราะต้องการรู้แจ้งเห็นธรรมไม่ ศึกษาประวัติหลวงปู่หลวงพ่อในสมัยก่อน แต่ละองค์ล้วนแล้วแต่มากด้วยอิทธิฤทธิ์ ยิ่งคิดยิ่งอยากมีฤทธิ์มากขึ้น ดังนั้นกรรมฐานหมวดแรกที่ฝึกจึงเป็นกสิณ กสิณกองอื่นๆหาอุปกรณ์ยาก สู้กสิณไฟไม่ได้ แค่ตะเกียงดวงเดียวก็ทำได้แล้ว ปกติแล้วอาตมาเป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือ อาศัยจำจากครูบาอาจารย์ สอนในห้องเรียนก็เหลือจะพอแล้ว สู้พี่สาวเขาไม่ได้ พี่มุกดาเขาขยันอ่านหนังสือเป็นบ้าเป็นหลัง ก่อนหลับก็เห็นอ่านอยู่ ตื่นขึ้นเช้าก็เห็นเขาอ่านอยู่อย่างนั้น ยอมแพ้แล้วจ้ะ ทีนี้จะฝึกกสิณก็ต้องอาศัยตะเกียง ถ้าจุดโดยไม่ทำอะไรนอกจากนั่งมองก็มีหวังนอกจากถูกหาว่าบ้าแล้ว ก็อาจจะถูกไม้เรียวจนหายบ้าไปแน่ๆ เพราะมันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ ของพันนี้มันก็ต้องมีเทคนิคเฉพาะหน้ากันบ้าง ทำเป็นขยันอ่านหนังสือบ้างนะสิ จุดตะเกียงกระป๋องแล้ว กางหนังสือตรงหน้า ตาดูดวงไฟ แล้วก็จำภาพไว้ หลับตาภาวนา เตโชกสินัง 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 พอภาพเลือนจากใจก็ลืมตาดูใหม่ เล่นนั่งทำในมุ้ง ไม่มีใครรู้หรอกว่าหลับตาหรือลืมตา เห็นกางหนังสือนั่งตัวตรงแนว ใครๆก็คิดว่าอ่านหนังสือกันทั้งนั้น เช้ามืดตื่นขึ้นมาติดไฟหุงข้าว สมัยนั้นยังไม่มีแก๊ส ไม่มีหม้อไฟฟ้า ป่วยการจะไปพูดถึงเตาไมโครเวฟ เอาไฟทั้งเตานั่นแหละ เป็นนิมิตกสิณ ก็ไม่เห็นแปลกอะไร กองใหญ่ดี จำภาพง่าย ตกเย็นกลับจากโรงเรียน ยังจุดตะเกียงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พักกสิณไฟไว้ชั่วคราว ตักน้ำขึ้นมาหนึ่งขัน หลบเข้าดงมะม่วง แอบหลังต้นไม้ไม่มีใครเห็น ทีนี้ก็อาโปกสินัง อาโปกสินัง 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 ยิ่งทำยิ่งสนุก มัวแต่สนุกอยู่นั่นแหละ และก็ทำกสิณหลายกองในเวลาเดียวกัน ผลคือเจ๊งไม่เป็นท่า พอเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ไปฝึกมโนมยิทธิที่บ้านสายลม อาศัยพื้นฐานคอนกรีตเสริมเหล็ก เพราะว่าเล่นกสิณมาก่อน พอฝึกปุ๊บก็ได้ปั๊บ ไม่เสียแรงเปล่านี่ หันไปสนุกกับมโนมยิทธิเกือบสามปี คืนหนึ่งที่บ้านสายลม หลวงพ่อเทศเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจว่า วิชาสอง อภิญญาห้า สมาบัติแปด กรรมฐานสี่สิบ ต่อให้คล่องแค่ไหนก็ยังแช่อยู่ในนรกทั้งตัว ตายละว่า ที่ท่านเทศมาเราไม่มีสักอย่าง แบบนี้คงมิดหัวไม่ต้องผุดต้องเกิดซะละมั้ง กำลังคิดว่าทำอย่างไรถึงจะพ้นนรกได้ หลวงพ่อท่านก็เทศต่อว่า บุคคลที่จะพ้นอบายภูมิได้ อย่างน้อยต้องเป็นพระโสดาบัน การจะเป็นพระโสดาบันก็ไม่ยาก ให้ทรงอารมณ์ดังนี้ หนึ่ง เคารพในพระพุทธเจ้า สอง เคารพในพระธรรม สาม เคารพในพระสงฆ์ สี่ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ห้า คิดว่าตายเมื่อไหร่ เราต้องการไปที่เดียวคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์เหล่านี้ทรงใจได้แน่นอน ท่านก็เป็นพระโสดาบัน คนที่เป็นพระโสดาบัน อบายภูมิจะปิดสำหรับท่าน อาตมาเหมือนคนร้าย เห็นประตูคุกเปิดรออยู่แน่ๆแล้ว แล้วมีคนชี้ทางหนีให้ ก็เพ่นสุดชีวิต ฤทธิเดชอะไรก็ไม่เอาแล้วทั้งนั้น ยิ่งคิดยิ่งสยองขวัญ อีกตอนกำลังสนุกเพลินๆอยู่นั้น เกิดปุ๊บปั๊บตายขึ้นมาก็เรียบร้อย ประดาความเลวทั้งหลายที่ทำมา คงเชิญเสด็จไปนรกแน่ๆ โถ มาหลงโง่อยู่ซะเป็นนาน หันมารักษาศีลอย่างจริงจังบ้าง จากศีลห้าไม่เคยครบ ก็เริ่มครบ ค่อยๆก้าวไปเรื่อยถึงศีลแปด พอศีลแปดได้ไม่นาน ก็บวชพอดี เรื่องอภิญญาสมาบัติหายไปจากความคิดชั่วคราว จนกระทั่งพรรษาที่สอง ขณะที่หลวงพ่อให้โอวาทพระใหม่อยู่นั่นเอง หลวงพ่อขอให้พระทุกองค์สละเวลาหนึ่งชั่วโมง ภาวนาคาถาอภิญญา ให้ทำติดต่อกันทุกวัน ท่านบอกว่าคาถานี้พระมาบอกให้ภาวนา ถ้าทำได้จะมีผลคล้ายอภิญญา คือไม่ต้องไปเสียเวลาฝึกกสิณสิบ ภาวนาคาถานี้แล้วจะใช้ผลกสิณได้เลย การต่อไปข้างหน้า บรรดานักบวชที่บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าจะคุกคามหนักขึ้น ถึงขนาดโจมตีเรื่องอภิญญาสมาบัติว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหล เมื่อถึงเวลานั้นพวกคุณต้องแสดงออกให้ชาวบ้านได้เห็น เขาจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ปฏิบัติตรงตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ถึงขนาดเดิมพันกันด้วยอนาคตของพระศาสนาเชียวหรือ ในเมื่อเป็นคำสั่งของหลวงพ่อ อาตมาก็น้อมรับใส่เกล้านำไปยึดปฏิบัติทันที มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ตั้งนะโมสามจบ สอง ตั้งพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทั้งทุติยัมปิและตติยัมปิ สาม อิติปิโสสามห้อง ไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สี่ แล้วทำใจสบายๆ ภาวนาว่า สัมปจิตฉามิไปเรื่อยๆ ถ้าเห็นประกายแสงสีทอง ให้ดึงมารวมเป็นก้อนกลมเอาเข้าไว้ในอก ตัวจะลอยพ้นพื้น ถ้าทรงสติให้ดี จะบังคับให้หอบไปไหนก็ได้ ถ้าคล่องตัวเมื่อไหร่ อภิญญาจะเข้าจับ สามารถใช้ผลของกสิณสิบได้ดั่งใจทุกอย่าง อาตมาทดลองทำดู พอเริ่มภาวนาก็เห็นประกายสีทองพรางพราวไปหมด จิตดิ่งลึกควบแน่นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เหมือนมีพลังลึกลับบีบอัดเข้ามาในทุกทิศทุกทาง แน่นเปี้ยไปหมด ภาวนาไปไม่นาน รู้สึกมีอะไรหมุนหมุนอยู่ข้างเอว ลืมตาขึ้นดู โว้ โครม ตึกสะท้านไปทั้งหลัง ไอ้ที่หมุนหมุนน่ะ พัดลมเพดานที่เปิดไว้ ตัวเราดันลอยขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้ ห่างจากพัดลมนิดเดียว พอเห็นเข้าก็ตกใจ เลยหล่นจากท่าขัดสมาธิ ตะครุบกบดังสนั่นไปเลย ปิดพัดลม ภาวนาใหม่ เอ๊ะ มันลอยจริงๆแฮะ จะเป็นอุเพงคาปิติหรือเปล่าหนอ ปาบ โอ้ย แบนเป็นกล้วยปิ้งเลย มันลอยวืบขึ้นไปอัดติดกับเพดาน ทั้งแรง ทั้งเร็ว และหมุนติ้วไปรอบห้อง เร็วจีจนดูแทบไม่ทัน รู้สึกกลัวนิดๆ มันเลยค่อยๆ ลอยลงมาที่เดิม ตรงจุดเดิมเป๊ะเลย พอภาวนาใหม่ก็ได้เรื่อง มันพุ่งตูมทะลุหลังคา พุ่งปราดไปในอากาศ เร็วยิ่งกว่า เอฟ สิบหก ผิวหนังเสียดสีกับอากาศจนแสบชาไปทั้งตัว แบบนี้ตายแน่ๆ โครม หล่นที่เดิมเป๊ะ ไม่มีเคลื่อนแม้แต่น้อย ฝ้าเพดานกับหลังคาก็ปกติทุกอย่าง แล้วเราออกไปทางรูไหนกันแน่ จะว่าฝันก็ไม่ใช่ เพราะตื่นอยู่ สติสมบูรณ์พร้อมทุกประการ หล่นก็เจ็บ สูงก็กลัว มันอะไรกันแน่ ออกไปรับเวรตามปกติ ฝากเวรกับเทวดา แล้วเอาจีวรคลุมโปง ภาวนาไปเรื่อยๆ อาการชาควบแน่นเข้า แน่นเข้า พอดีหลวงพี่เดินเข้ามาในห้องยาม เสียงแว่วๆพูดว่า ท่านนี่เอาแต่ภาวนาจังนี่ รู้สึกว่าหลวงพี่ท่านแกล้งเอานิ้วจิ้มที่ศีรษะ คุณพระช่วย ตัวมันลอยวืดขึ้นมาทันที เดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดทั้งวัดเท่านั้น พอคิดวิตกมันก็ค้างกลางอากาศ สูงจากเตียงแค่มือลอดได้ พอดีจีวรคลุมอยู่ หลวงพี่ท่านเลยไม่ทันสังเกต แต่หัวเราน่ะสิ มันเหมือนลูกโป่งถูกเจาะ มีอะไรจากข้างในไม่รู้ พุ่งฟูออกมาเป็นสายๆเลย แรกๆก็ออกตรงถูกจิ้มแค่รูเดียว หนักๆเข้า เข้าตัวมันพรุนเป็นฝักบัว พุ่งออกทุกทิศทุกทาง อยู่เป็นนานหลายสิบนาทีทีเดียว อาตมาทบทวนความรู้จากหลวงพ่อที่สอนไว้ ไออาการลอยกับเหาะต้องเป็นอุเพงคาปิติแน่ๆ ส่วนไอตัวรั่วเป็นรูคงเป็นพลนาปิติ เป็นอันว่านับเวลาปฏิทินเข้ามาปีที่สิบสาม เพิ่งจะพบปิติครบทั้งห้าตัวในวันนี้เอง การภาวนาหลังจากนั้นสิ วิสัยเดิมที่เลวชักนำไป ภาวนาทีไรอยากเหาะทุกที มัวแต่ตามจับอาการทางกายอยู่นั่นแหละว่าใกล้จะลอยหรือยัง ผลคือจิตไม่รวมตัว กรรมฐานเลยพังไปเป็นเดือน แค่อารมณ์สมาธิธรรมดายังทรงไม่ได้เลย ขืนปล่อยให้พญามารจูงจมูกแบบนี้คงแย่แน่ๆ อาตมาเลยอธิษฐานตัดทิ้งไปเลย ลูกจะภาวนาทุกวัน แต่ผลใดๆอย่าเพิ่งเกิดเลย ไม่อย่างนั้นลูกหลงเดินผิดทางเป็นแน่ ขอแค่เวลาลูกจำเป็นต้องใช้ แล้วขอให้ผลเกิดกับลูกตอนนั้นเถิด คราวนี้สบาย ภาวนาได้ใจสงบดี อาการประหลาดๆก็ไม่เกิดขึ้นอีก เพียงแต่ไม่ทราบว่าผลที่ภาวนาทุกวันได้เท่าไหร่แล้ว และไม่คิดว่าจำเป็นต้องทราบด้วย จนกระทั่งไปเยี่ยมสถานีวิจัยเพื่อรักษาต้นน้ำแม่กลอง มันก็เกิดเหตุจำเป็นจนได้ หัวหน้าสถานีนำคณะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ชมงานของทางสถานี ไม่ว่าจะเป็นการเก็บตะกอน วัดน้ำ วัดอากาศ การทดลองพืชคลุมดิน พืชยึดน้ำ เพิ่มไปถึงสถานีนิคุฮุ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบนาทีแล้ว เราพร้อมที่จะอด แต่ทางสถานีใหญ่เตรียมอาหารไว้ถวายเพล ต้องฉลองศรัทธาเขาหน่อย แต่มันอยู่ห่างตั้งสี่กิโลเมตร และเป็นทางขึ้นเขาลงห้วยด้วย จำเป็นขึ้นมาแล้ว ขอให้ลูกใช้อำนาจคาถาอภิญญาด้วยเถิด สำรวมจิตขอบารมี ภาวนาคาถาพลางเดินไปเรื่อยๆ ทันเพลก็ฉัน ไม่ทันก็อดเอา ห่างจากสถานีครึ่งกิโลเมตร รถของสถานีวิ่งสวนออกมา เหลียวดูข้างหลังไม่เห็นคณะญาติโยมเลยสักคน เลยบอกรถเขาเลยไปรับโยม เราเองเข้าหน่วยไปฉันเพล เหลือบดูนาฬิกาแล้วงง มันเสียละมั้ง เวลาผ่านไปแค่ยี่สิบนาที พักใหญ่รถที่ไปรับโยมก็มาถึง แม่ถามปนหอบว่าท่านทำไมเดินเร็วอย่างนี้ ข้างหลังวิ่งไล่ยังไม่ทัน วิ่งซะเลือดกำเดาไหลเลย อันนี้อาตมาตอบไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าทางมันก็ไกลเท่าเดิม แต่ทำไมใช้เวลาน้อยจัง อำนาจคาถาอภิญญาแสดงผลอีกครั้ง ตอนที่บุกไปเมืองลับแลแม่สาร ระยะทางนั้น หลวงลุงเดินจนปลุ ยืนยันว่าใช้เวลาเดินหกชั่วโมง แต่อาตมาภาวนาคาถาอภิญญาใช้เวลาเดินแค่สองชั่วโมงครึ่ง มันเป็นไปได้เหมือนกัน ตอนเดินรู้สึกว่าหนทางมันช่างยาวไกลไม่สิ้นสุด มีหลายวาระที่ยอมรับว่าท้อใจ เพราะเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงจุดหมายสักที พอไปถึงดูเวลาเข้า ได้กำไรตั้งสามชั่วโมงครึ่ง ขากลับขนาดเดินชมนกชมไม้มาตลอดทาง ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงยี่สิบห้านาที เอากับเขาสิ ท่านผู้อ่านท่านใดสนใจก็ขอเชิญภาวนาดูได้ ผลเป็นประการใดขอให้เล่าสู่กันฟังบ้าง วงการศาสนาระยะนี้มีแต่ข่าวนักบวชเลวปรากฏอยู่เสมอ เมื่อชาวบ้านพึ่งเขาไม่ได้ ก็พยายามทำให้เกิดอภิญญาแก่ตัวเอง เผื่อนักบวชเหล่านั้นมาเป็นศิษย์ของฆราวาสกันบ้าง คงจะสะดุกดีพิลึก มีหมายเหตุนะครับ เมื่อไปอยู่ที่เกาะพระฤาษีใหม่ๆ อาตมาต้องเดินขึ้นเขาไปบิณฑบาต ระยะทาง ห้ากิโลเมตรเศษ รวมไปกับ สิบกิโลครึ่ง ทีแรกก็มีคนงานป่าไม้เดินตามไปช่วยหิ้วปิ่นโตให้ พอผ่านไปไม่ถึงครึ่งเดือน คนงานหายหัวกันหมด อาตมาเลยต้องหิ้วปิ่นโตเอง วันหนึ่ง หัวหน้าคนงานมากราบแล้วกราบอีกบอกว่าผมเชื่อแล้วครับ ว่าพระอาจารย์เดินเร็วจริงๆ ทีแรกผมสงสัยว่าทำไมคนงานมันไม่ไปช่วยหิ้วปิ่นโต ถามมันแล้วมันบอกว่าพระอาจารย์เดินเร็วจนมันตามไม่ทัน คนงานพวกนี้เวลามันเดิน ผมต้องวิ่งตามนะครับ แต่มันบอกว่ามันต้องวิ่งตามพระอาจารย์ ผมเลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป พระอาจารย์เดินเร็วจริงๆครับ ขนาดมอเตอร์ไซค์ยังกวดไม่ทันเลย เรื่องนี้ท่านผู้อ่านต้องไปถามเจ้าตัวเอาเองว่ามีความจริงแค่ไหน เพราะว่าอาตมาเองก็รู้สึกว่าเดินไปตามปกติ เพียงแต่ว่าหาคนถือปิ่นโตตามหลังไม่ได้เท่านั้นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อยากลองภาวนาคาถาอภิญญากันบ้างไหม คาถามีคำว่า สัมปจิตฉามิ หากท่านใดที่ได้ตั้งใจภาวนาก็ถือว่าได้พิสูจน์คำสอนและรักษาสมบัติของพระพุทธเจ้า เอาละครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และคลิกที่ลูกกระดิ่งเพื่อเอาไว้แจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เราจะอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี